สวัสดีสมศรีข้าวโพดจ้า ดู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  พี่น้องพี่น้องเข้ามาสู่ ทุ่งลาเวนเดอร์ ว้าวว้าวว้าวเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ มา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 ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ ทุ่งกว้างสวยสดงดงาม สีของเขาคือสีม่วงเป็นสีที่สวยมากๆ จะเห็นบ่เพื่อนๆเห็นว่า แดด เป็นแถวเป็นแนวแบบสวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆสวยคักสวยแน่ อยู่ได้เมดมือพี่น้อง อยู่ได้ทั้งวันค่ะ เห็นปะ ลาเวนเดอร์ฟาร์มลาเวนเดอร์ สวยไหมคะ หอมหอมหอมจ้า ลาเวนเดอร์นะคะ มาเที่ยวฟาร์มจ้า ว้าวเรามาเจอโทรศัพท์ของประเทศอังกฤษอยู่ใน สวนลาเวนเดอร์จ้าเพื่อนๆว้าว โทรกลับเมืองไทยบ้านเราเร็ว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  go go.